สวัสดีค่ะชาวลัคนามีนและราศีมีนคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ของท่านที่เกิดในลัคนาและราศีมีนนะคะดูได้ทั้งแบบลัคนาและราศีแต่ช่องเราจะเน้นที่ลัคนาก่อนส่วนใครจะดูตามราศีก็ได้เช่นกันราศีมีนแบ่งไว้ที่แบบไทยนะคะคือคนที่เกิดระหว่าง 13 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะเป็นชาวมีนอะมาดูกันแต่ว่าการอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมเนอะก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ มาดูกันเลยชาวมีนจะมีพลังงานเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 นี้ค่ะใบแรกให้กับชาวมีนนะคะ ว้าวได้เป็นไพ่ The Empress ไพ่ดีมากไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์เป็นไพ่ของการคนที่ประสบความสำเร็จนะคะคนที่มีสภาพชีวิตที่ดีขึ้น อิ่มหนำสำราญอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุขอุดมสมบูรณ์ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ดาวศุกร์เนาะไพ่ของความสุขความอิ่มเอม ความสบายใจ ไพ่ Death ต้องดูใบต่อไปว่าไพ่ Death เขาอยากจะบอกอะไรเรานะคะ ว้าว โอ้โหดีมากเลยไพ่มีนนะคะ ไม่ต้องห่วงกับ Death ใบนี้แล้วแหละ <laughs> เพราะว่ามีนกำลังที่จะ เหมือนกับว่าชีวิตของคุณกำลังจะประสบกับความสุขอะ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ สถานการณ์บางอย่างกำลังจะจบสิ้นลงแล้วก็คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ถ้าเป็นในแง่ของการงานการงานจะประสบความสำเร็จ เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง สมหวังสิ้นสุดสถานการณ์ทำงานเดิมแล้วเริ่มต้นตำแหน่งใหม่งานใหม่ นะคะใครที่ความรักเคยคลุมเครือเคยมีปัญหาก็จะปรับความเข้าใจกันได้ มีความสุขกับชีวิตครอบครัว เรื่องการเงินยังไม่ค่อยเด่นแต่ถ้ามองจากตรงนี้ก็มีเงินกินเงินใช้เพราะว่าคุณเป็น The Empress คุณเป็นราชาไม้คุณมี10ถ้วยคือมันมีความสุขกับบรรยากาศของการใช้ชีวิตในช่วงนี้กรกฎาคม ชาวมีนดีมากเลยอะขยายการงานหน่อยนะคะการงานชาวมีนเป็นไงบ้าง ความอึดอัดนี้จะเป็นอย่างไร มีทางแก้ปัญหาไหม เรียบร้อยค่ะ คุณกำลังใครที่กำลังเครียดเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานอยู่จะเจอทางแก้ปัญหาที่ดีสติปัญญาของตัวคุณเองนะคะความสามารถของตัวคุณเอง การรู้จัก วิเคราะห์อะไรของตัวคุณเองเนี่ยแหละ แล้วก็ความเขาเรียกอะไรความใจเย็น ความใจเย็นในการอดทนกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น อดทนกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมันทำให้คุณเหมือนกับว่าพิชิตปัญหาได้ในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ มาดูเรื่องการเงินนะคะ เนี่ยแปลว่าการเงินของคุณที่มันเคย วุ่นวายใจอะที่มันเคยแบบ อุบัติเหตุทางด้านการเงินอะ สภาพแบบโดนทิ้งโดนเท หนี้สิน ความล้มเหลวความล้มละลายความเจ๊งความอะไรต่างๆขาดทุนนู่นนี่นะคะการเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง มันกำลังจะเปลี่ยนไปคุณจะกลับกลายเป็นคนที่มีเงินเข้ามือ มีเงินกินมีเงินใช้สบายใจมากขึ้นแต่อ่านมองว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานอะไรบางอย่างบางคนที่รู้สึกอึดอัดกับงานบางอย่างคุณอาจจะตัดสินใจถอยหลังออกไปแล้วไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางอย่างแล้วมันทำให้ ชีวิตของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วมันทำให้เรามีเงินเข้ามาละ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะโชคลาภจะมีบ้างไหมโชคลาภจากการเสี่ยงนะคะ ว้าวเนี่ยไงคุณกำลังจะได้รับอะไรดีๆอุ้ยดวง เนี่ยค่ะคุณกำลังที่จะได้รับของขวัญของชีวิตบางอย่าง ไม่รู้ว่าจะคืออะไรแหละนะนี่ ทรัพย์สินมาแล้วนะคะมาทั้งราชินีมาทั้งราชาเหรียญไม่ต้องกลัวละ สถานการณ์ความจน <laughs> ความอึดอัดความทิ่มแทงความเจ็บปวดความเจ๊งไม่เป็นท่าความล้มละลายความขาดทุนอะไรต่างๆนานา สถานการณ์นั้นนะ status นั้นนะกำลังจะจบลงคุณกำลังที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ทำให้ชีวิตของคุณอิ่มหนำสำราญมากขึ้นคุณได้รับรางวัลของชีวิตคุณจะกลายเป็นบุคคลที่มีทรัพย์สมบัติเข้ามา ทำให้ชีวิตของคุณมีความสุข เผื่อแผ่ไปถึงครอบครัวด้วย นะคะโชคลาภบางอย่างกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะไม่ใช่ลาภลอยอาจจะไม่ใช่มาจากการถูกรางวัลถูกหวยหรืออะไรแต่มันมาจากการได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตบางอย่างของคุณ ทำให้เกิดโชคขึ้นมา เนี่ยค่ะถ้าเป็นลาภลอยมันไม่ได้เด่นเลยนะถ้าเป็นลาภลอยมันไม่ได้เด่นเลยนะคะแต่ถามว่าคุณจะเสี่ยงได้ไหมคุณอยากซื้อคุณอยากเสี่ยงได้มันแล้วแต่ความชอบแต่ว่าโชคใหญ่ๆของคุณมันมาจากการที่คุณ อดทนกับอะไรมาบางอย่างแล้วถึงเวลาที่สิ่งนั้นมันจบลงอ่ะมันเป็นไปตามวิถีของมันนะเมื่อถึงคราวมันจะจบมันก็จะจบแล้วคุณได้เริ่มต้นหน้าที่อะไรใหม่ๆแล้วตรงนั้นน่ะมันทำให้วิถีชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงกลายเป็นคนที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ แต่จะหวังพึ่งกับโชคลาภลาภลอยมันไม่ได้มันไม่ถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างสุขภาพเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะเข้ามาทั้ง Devil เข้ามาทั้ง Death แล้วเข้ามาทั้ง Tower นี่คือสามนักเลงใหญ่ <laughs> สามนักเลงใหญ่ในเรื่องของสุขภาพนะคะมาด้วยกันแบบนี้คือแบบ2499อ่ะเหมือนอันธพาลครองเมืองอ่ะแบบ เราต้องระมัดระวังสุขภาพ โรคที่เกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์โรคเก่ากำเริบโรคอาการเดิมกลับมาเป็นอีก อุบัติเหตุเกี่ยวกับของมีคมยวดยานพาหนะของร้อนของมีคมของหลักของแหลมเดินทางใจร้อนไม่ได้ขับรถอะไรอย่างนี้นะคะ ระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับสายตาด้วยนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้พบหมอผ่าตัดต้ออะไรเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากล้ามเนื้อจากการทำงานจากการเดินทางอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนมีเรื่องอะไรอีกล่ะเรื่องความรักอาจจะยังไม่ได้เจาะเพราะผู้อ่านตั้งใจว่าจะแยกคลิปความรักให้อีกต่างหากนะคะถ้ามีเวลาในเดือนกรกฎาคมนี้เนาะแต่ว่าอ่ะคร่าวๆนิดนึงความรักชาวมีน แม่พลอย นะคะความสัมพันธ์ของคุณมันจะต่อเนื่องดำเนินไปไม่ว่าคุณจะมีดราม่าสามเศร้าหรือว่ามีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ตามยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดนะคะไม่ต้องเครียดไปปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลาอะไรที่เป็นของเราก็จะเป็นของเราวันยังค่ำอะไรที่ไม่ใช่ของเรา ก็ไม่ต้องไปยึดอะไรกับมันมากนะคะทุกสิ่งอย่างมันมีกำหนดเวลาของมันเมื่อถึงเวลาที่มันบางอย่างมันจะจบมันก็จะจบของมันเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ในกรณีหนึ่งต่อให้ใครคนนั้นเขาเลือกที่จะเดินทางไปจากคุณแต่ว่าคุณยังเป็นบุคคลที่สำคัญกับความสัมพันธ์นี้เสมอนะคะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับชาวลัคนามีนราศีมีนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปคลิปนี้ผู้อ่านลาไปก่อนขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ